สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับทางช่องของเรานะฮะขายกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญกางเกงที่ร้านเรานะครับ เป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วนะครับเป็นกางเกงที่คัดหัวผ้าหรือหัวกระสอบมาแล้วนะฮะทุกตัวนะฮะเนี่ยนะครับกางเกงที่ร้านเรานะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้รหัส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะฮะกางเกงตัวนี้รหัส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ขนาดตามป้าย W สามสิบหก L สามสิบสี่ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับลูกค้ากางเกงตัวนี้นะจะเป็นป้ายหนังแท้แล้วก็จะมีป้าย Red Tab อยู่ตรงนี้นะฮะจะสกรีนสองหน้าป้าย Red Tab ยุคหลังมาก็จะสกรีนสองหน้านะซึ่งเป็นสีบลูยีนนะฮะสีบลูยีนออกกลางๆไปหาเข้มนะฮะตัวตัวนี้ลูกค้า สวยครับ ตำหนิตามภาพนะจะมี รอยปลายขาอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะครับทางร้านเราให้ดูแบบชัดเจนนะฮะปลายขานะครับ จะมีปลายขาลักษณะนี้เป็นปลายขาเดิมๆมามาเลยนะฮะตัวนี้เป็นปลายขาเดิมมาแล้วก็จะมีรอยอย่างนี้นะฮะตำหนิตามภาพครับผมนี่อยู่ตรงไหนยังไงทางร้านเราให้ดูแบบละเอียดนะฮะให้ลูกค้าดูจนกว่าจะมีความพึงพอใจก่อนในการตัดสินใจซื้อของจากทางร้านเรานะฮะ เราหวังว่าลูกค้าทุกคนที่ซื้อของไปจากร้านเรานะครับจะมีความพึงพอใจในสินค้าที่เราส่งไปให้ทุกตัวนะฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่มาอุดหนุนร้านเรานะก็จะกลับมาอุดหนุนผมก็ต้องขอ ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ไว้วางใจกันแล้วก็มีความสุขกับการซื้อกางเกงไปใส่ใส่แล้วถูกใจลูกค้าลูกค้ามีความสุขผมก็มีดีใจด้วยนะครับกางเกงตัวนี้นะเป็นสีบลูกลางๆออกไปหาเข้มนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงกันนะฮะขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบหกปลายขา แปดจุดห้า made in ตุรกีนะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรหัสหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการ ลูกค้าสนใจกางเกงตัวไหนไซส์ไหนนะที่ร้านเรามีหลากหลายไซส์แล้วก็หลากหลายขนาดนะครับซึ่งเป็นกางเกงมือสองนะครับ มีเกือบจะทุกไซส์เลยครับเพราะว่าทางร้านเราก็ลงของไปครั้งละสองลูกสามลูกประมาณนี้นะฮะมีกางเกงยีนรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองไปบริการลูกค้าเกือบจะทุกไซส์ก็ว่าได้นะฮะที่ มาตรฐานนะฮะ ทางร้านเรานะครับขายของมาก็นานพอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเราร้านเราก็กล่าวคำชมตามหลังมาเป็นส่วนใหญ่นะครับเกือบจะทุกคนนะฮะแล้วก็กลับมาอุดหนุนที่ร้านเรานะครับต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้อีกครั้งนะฮะ ส่วนอีกครั้งนะกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้รหัส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า made in ตุรกีขนาดวัดจริงเอวสามสิบหกยาวทั้งตัวสี่สิบห้านิ้วปลายขา แปดจุดห้า นิ้ว ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง กางเกงตัวนี้นะฮะกระเป๋าด้านในซ้ายจะสกรีนฉลองร้อยปีนะสกรีนเพื่อการันตีว่าลีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปีไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายหรือผ้าที่เอามาทำกางเกงเนี่ยนะฮะ ล้วนแล้วแต่มีความทนทานนะครับจะสกรีนไว้ที่กระเป๋าด้านในตรงนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ลีวายมีความเป็นมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีนั่นเองนะฮะเขาก็จะสกรีนแต่ ถ้าตัวไหนนะครับไม่สกรีนที่กระเป๋าตรงนี้นะครับ ถ้าตัวไหนไม่สกรีนที่กระเป๋าตรงนี้ก็คือว่ากางเกงตัวนั้นไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปี หรือฉลองร้อยสิบปีอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะประมาณนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกครับ อย่างงาน ยู เอส เอ เนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีสกรีนเลย แล้วก็งานโปรแลนด์นะฮะจะไม่ค่อยเห็นนะมีส่วนน้อยนะที่จะเป็นรุ่นฉลองร้อยปีนะฮะเห็นน้อยมากนะฮะ เขาจะไม่ไม่มีรุ่นฉลองร้อยปีเลยนะงาน ยู เอส เอ ถ้างาน ยู เอส เอ มีรุ่นฉลองร้อยปีนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นงานนั้นตัวนั้นรุ่นห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งตัวนั้นจะเป็นงานซิปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้ามีนะฮะถ้ามีสกรีนฉลองร้อยปีที่กระเป๋านะก็มีโอกาสลุ้นได้เลยครับว่ากางเกงตัวนั้นนะเป็นกางเกงยุคเก่าเป็นงานวินเทจยุคเก่าๆเลยนะฮะแล้วก็ ราคานี้น่าจะเกินเอื้อมหรือสุดเอื้อมก็ว่าได้นะฮะกางเกงยุคนั้นนะค่อนข้างจะราคาสูงพอสมควรครับผม นำกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองมาให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของผมได้รับชมกันนะครับเชิญมาครับสนใจดูกางเกงไซส์ไหนติดต่อขอดูได้กับทางแอดมินผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ครับผมขอบคุณครับ